โอเค briefing ภารกิจจากข้อมูลที่สายสืบได้ทำการติดตามค้นหาแหล่งในการผลิตยานะครับ เป็นแอมเฟตามีนและยาไอซ์ในเขตพื้นที่ลอสซานโตสของเรานะครับ พบหลักฐานความเป็นไปได้ครับว่ามีสถานที่หลักในการจัดเก็บยาและจัดจำหน่ายยาไอซ์อยู่ในเขตบ้านจัดสรรนะครับ เป็นบ้านเลขที่ ห้าสิบห้า ดาราบอนอเวนิว สองหนึ่งสาม Park ภารกิจนี้นะครับเป็นการร่วมมือกันระหว่าง แอล เอส พี ดี SWAT แล้วก็ เอช อาร์ ที Unit จาก เอฟ บี ไอ นะครับ จะทำการเข้าค้นพื้นที่ในเวลา ศูนย์สามสามศูนย์ น ข้อมูลเบื้องต้นครับ แจ้งว่าเป็นบ้านสองชั้นนะครับ แล้วก็มีอุโมงค์ลับคนร้ายเนี่ยใช้ในการลำเลียงขนยานะครับ ดังนั้นพื้นที่จะเป็นพื้นที่ ซี คิว บี แนะนำอาวุธที่เหมาะมือและถนัดนะครับ ติด เอ็น วี จี ไปด้วยเพราะว่าบางพื้นที่นั้นแสงอาจจะไม่เพียงพอนะครับ ภารกิจนี้เราต้องใช้ความไวในการควบคุมสถานการณ์ โดยตัวบ้านนั้นมีผู้ร้ายและตัวประกันนะครับ ผู้ต้องสงสัยเนี่ยอาจจะมีอาวุธปืนนะครับ เพราะฉะนั้นปฏิบัติการด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วก็ Rule of Engagement ครับ เหมือนเดิมครับ ให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบก็คือให้แจ้งสิทธิ์ก่อนนะครับ แต่สามารถยิงเพื่อระงับเหตุได้หากคนร้ายทำการยิงก่อน มีคำถามไหมครับ โอเค ถ้าไม่มีก็นี่ก็เป็นภารกิจแรกเนาะที่
มีมีไหม
แอล เอส พี ดี สว่านกับ เอช อาร์ ที Unit จะร่วมมือกัน โอเคครับ ทุกคนขอให้โชคดีครับ
ไป
Entry team, suspects have taken refuge in the area and are refusing to cooperate. Move in.
Bravo Team เนี่ยเข้าข้างล่าง
โอเคอัลฟา
โอเค
อัลฟาจะไปบ้านหลังที่สอง
Bravo Team กำลังเข้าพื้นที่หน้าบ้าน
เอ่อ สแต็กรอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวอัลฟาจะอ้อม
Mirror Check
มิลเลอร์ครับ
อัลฟากำลังไปสวนหลัง
ในบ้านโล่งฮะ ไม่เห็นใคร
จากสแต็ก
โอเค เข้าเงียบไปเข้า
เปิดที่
เช็คประตู เช็คประตู
อัลฟาอยู่พื้นที่หลัง
ประตูเปิด เข้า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 
คอซ้ายประตูไม่เปิด
ชั้นสองไม่เห็น
หลังน้ำครับ
โอเค
อ่า อัลฟาเอเกจ
ซ้ายเคลียร์เช็คขวา ขวาเคลียร์
ห้องครัวเคลียร์
โอเค พี่จักร พี่จักรหลบก่อน
อ่าเก็บตัวอย่างเม็ด
ห้องนั่งเล่นมีตัวประกันคนหนึ่งครับ
พี่จักรอุโมงค์ บอกอุโมงค์
เอ้ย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 
บอกอุโมงค์
เอ้า
โอเค สถานการณ์เคลียร์ครับ
เช็ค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 
มิลเลอร์ครับ เฮ้ย เก้าอี้มันติดมาจากไหนวะเนี่ย
อ่ะ
อัล อัลฟาอยู่หน้าอุโมงค์
ห้องน้ำเคลียร์ครับ
เดี๋ยวเปิดประตู
เก้าอี้อะไรมันติดมาวะเนี่ย
<laughs> เหี้ยแม่งบัก
เคลียร์ครับ
<laughs> เก้าอี้ยังติดอยู่เลยอะไรวะเนี่ย <laughs> เตะเตะมันออกไปดิ
ห้องนอนเคลียร์ครับ
เอ๊ะมันจะออก
มันไม่ออกอ่ะ
<laughs> ตามเข้าเลยเข้าเลย
ห้องนอนเคลียร์
ซ้ายไอ้ขวาซ้าย
ดูขวาครับ
ไม่เคลียร์ครับ
โอเค ขวาเคลียร์ all clear all clear
ผมไม่ ผมไม่กล้าออกทางนี้เลย ไม่อยากเดินผ่านเก้าอี้ตัวเดียวละ
ผู้หญิงผู้หญิง
พี่สิง
มีผู้หญิงผู้หญิง เมื่อกี้เช็คแล้ว ห้องนั่งเล่น ผู้หญิงคนหนึ่ง
ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว
ซ้ายพี่
ลองบันไดครับ เช็คบันได
เดี๋ยวนะขอจับหน่อยนะขอจับหน่อย
บันไดเคลียร์ครับยังไม่เห็นใคร
Wait, why are you arresting me?
เคลียร์
Roger that. Continue with your
ย้ายตัวประกัน
จาก
ทางขึ้นบันไดยังเคลียร์ครับ
อยู่อยู่อยู่
ไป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 เข้าเข้า
ถอยถอยข้างหลังถอยไปทางหลังไปทางหลัง ไปทางนี้ก่อน
เช็คครับ
เคลียร์หมดมันหมดแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง พีก็
โอเค ต่อพี่
เปิด ซ้ายซ้ายซ้ายมีเสียงเช็คเช็คเช็ค
จากเอ่อเคลียร์ข้างล่างก่อน
เช็คประตูหลังครับ
อันนี้ขึ้นบนใช่ไหม
ประตูหลังมืด ยังไม่เห็นการเคลื่อนไหวครับ
ขึ้นชั้นสอง
เอ๊ะเดี๋ยวนะช่องนี้ยังไม่เคลียร์ใช่ไหมช่องนี้
เช็คเช็คประตูนี้ทำเช็คประตู
พี่เช็คก่อน
อันนี้ชานทางที่เรามาป่ะ
ประตูเนี้ยประตู
ทางที่เรามา
หน้าท
ขึ้นชั้นสอง
ำน้ำน้ำเช็คประตูหน้าท
โอเค
โอเคทางที่มา
โอเคกำลังขึ้น เอ่อบันไดครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในห้องครับ
ประตูประตูเปิดประตู
ไม่เห็นว่าถืออาวุธ ลักษณะเหมือนบาดเจ็บ
พี่จักร
ที่ข้อมือขวา
อยู่ไหน
มาแล้ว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 
เอ้าทำไมไม่แตกอ่ะ
โอเพนนะครับ
เอาไหม
ำเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ชั้นสองพี่
ประตูล็อก
ล็อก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  breach breach breach
โอเค ยอมแล้วฮะ
เข้ามาแล้วผมอยู่ผมผมอยู่ตรงนี้นะ
ชั้นสอง
ยอมแล้วเอาเลยครับ
แตกติดประตู เคลียร์ทีละชั้น
จับตัวประกัน
Great work, entry team.
ตู้เสื้อผ้าเคลียร์ เช็คห้องหลังเลยเช็คห้องหลัง
มีประตูสามบาน
โอเค ทีละบาน
เป็นห้องมืดครับ มีทางเดินไปทางซ้าย ยังไม่เห็นการเคลื่อนไหว
โอเคเลยไป
เป็นได้เลยครับ
พี่จักร
อ๋อประตูด้านขวาลิงก์กัน
ไปไป
พี่จักรมา
เช็คชั้นสองก่อน
พี่จักรมา
ไปเลยไปเลย
พร้อม
ประตูออก
ข้างนอก
เคลียร์ อ่าประตูนี้เปิดไม่ได้
ขึ้นขึ้นชั้นสองขึ้นชั้น
ขึ้นชั้นสองครับ
ประตูนั้นลิงก์กัน
เออประตูซ้ายเปิด เอ้ยปิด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 
เคลียร์
เช็คเลยเช็คเลย
ออกพี่ เอ่อ
เช็คประตู
หลังนี้เข้าได้ปะไม่ได้ใช่ไหม
ไม่รู้ต้องต้องเช็คต้องเช็ค
ไม่มีไม่มีประตู
เป็นห้องนอนยังไม่เห็นใครครับ สามารถเข้าได้เลย
โอเค
อัลฟาเรียกบาโวเดี๋ยวอัลฟาจะเข้าบ้านหลัก
โอเคโอเค
ด้านนอกเคลียร์อุโมงค์เคลียร์
ห้องน้ำเคลียร์ครับ
เช็คยาวเลย
ข้างหน้าจะเป็น
อยู่ชั้นสองครับ บาโวอยู่ชั้นสอง
ชั้นสองเมื่อกี้เห็นตรงกระจกมีคนนะ หลังเข้าหลังเข้า
ห้องน้ำมีผู้ร้ายครับ
ใช่ไหมพี่
ผู้ร้ายเดินไปทางขวา
เอาเลยก่อน
Open and clear เออแบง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 เดี๋ยวแบงให้เดี๋ยวแบงให้
ผู้ร้ายอยู่ทางขวาครับ เล็งอยู่
ชิงไปชิง
ข้างหลังมาจากไหนวะ
ไปไป
เข้าเลยครับ
พี่เป็นคนปิดประตูใช่ไหม
ไปไหนวะ
เฮ้ย นี่ใต้โต๊ะ
โอเคโอเคโอเคใต้เตียง
ใต้เตียงไม่ใช่ใต้โต๊ะ
พี่จากโดนยิงจากตรงไหน
ไปเคลียร์อาวุธครับ
น่าจะข้างหลัง
ไปไปไปต่อเลยไปต่อ
อะไรวะ
ถูล็อกล็อกแรม
ใครยิงวะ
แรมหมด ไปไปไป ตูซ้ายเปิด
ทีมนึงเขาอยู่ชั้นสอง
เล็งประตูซ้ายอยู่ครับ
เช็คขวา
ข้างล่างเคลียร์ป่ะ
ข้างล่างเคลียร์
เคลียร์แล้วครับ
ที่โดนอะไรวะ นั่นไง
เข้าซ้ายเข้าซ้าย
ห้องขวาเคลียร์ห้องขวาเคลียร์
ห้องซ้ายเคลียร์ครับ
เฮ้ยโดนมีดมีดมีด
ซ้ายเคลียร์ ไปเลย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 
เช็คประตูห้องนี้ครับ
โอเคทำทำเก็บมีด
กำลังขึ้นไปข้างบนนะชั้นสองนะ
เป็นห้องเด็กครับ
เขาอยู่ทางนี้เราไปทางนู้น
มีผู้หญิงนอนอยู่บนเตียง
โอเค
Open and clear ล็อกครับ
ล็อกอ่ะแรมแรมแรม
สามสองหนึ่ง
เข้าเข้าเข้า
Got a civilian down here. Need medics now.
น้ำเช็คห้อง
เช็คครับ ห้องน้ำครับ ทางซ้ายมีผู้ร้ายคนหนึ่งถือปืน
โอเค
จาก
เอ่อแรมแรมมันแบงแรมมันแบง
แรมพร้อมครับ
สองคนนั้นอีกทีมอยู่ประตูขวา
แบงพร้อม
สองหนึ่ง
เข้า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 
เคลียร์
ผู้ร้ายหนีไปเหรอระวังนะ
drop แล้ว
โอเคโอเคโอเค
It's the police. Hands up now.
ยังไม่หมดนะผู้ร้าย
พี่จัดงั้นเราเคลียร์ข้างนอกไม่หมด
Hands up now.
อืม
Get down and put your hands up.
ไม่เป็นไรจอยทีมเลยไปมีคนซ่อนอยู่ปะวะ
ใต้เตียงตามตู้มีปะ
พี่จักรตามผมมาก่อน เดี๋ยวค่อยๆไล่ให้ทีมค่อยๆไล่กัน
ไปชั้นหนึ่งบราโวลงมาชั้นหนึ่ง ขึ้นหลังบ้าน
ว่าเราต้องเคลียร์
เคลียร์นะ
ใหม่อีกรอบ
เฮ้ยหลังนี้น่าจะยัง
ก็เราเคลียร์แล้วนี่
ใช่เหรอ
ก็เราขึ้นมาจากห้องถ้ำไงพี่
อ๋อ
แต่เคลียร์ใหม่
อืมมีเคลียร์ถ้ำนะ
บราโวเข้ามาเคลียร์ถ้ำอีกรอบหนึ่งครับ
ครับ พี่จักรเรา
ได้ยินเสียง
โอเคจบ
เรียบร้อยแล้ว
น่าจะมีตัววิ่งลงถ้ำไปพี่จักร
Roger that.
ทีมนู้นเก็บละ
Get down and show me your hands.
อ่าหาเม็ด
โอ้ยมองไม่เห็นเว้ยโคตรมืดโอเคหายาบ้า
หายา
อีกอันหนึ่ง
ตันตัน
อืม
ตันขึ้นบ้านครับ
ยาจะเก็บไว้ไหน
กำลังเดินขึ้นบ้าน
เจอถุงแต่เก็บไม่ได้ในตู้เย็น
ในตู้เย็น
เดี๋ยวเม็ดมาเม็ดครับเม็ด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 
เก็บเลยเก็บเลยถ้าใครเจอ
Weapon bagged and held for evidence.
เหลืออะไรเอ่ย
น่าจะเหลืออาวุธแล้วมั้ง เนี่ย
ในในถ้ำมียิงไปกี่ คนครับ
น่าจะสองคนสองคน
อืม
ในถ้ำเหมือนจะมีคนนึงไม่ได้เก็บปะ
นี่เก็บแมกนัม
เขาน่าจะเก็บแล้วเมื่อกี้ป่ะ
มีหน้าถ้ำเมื่อกี้ผมเก็บไปแล้วคนหนึ่งครับ
วันนี้อยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงอีกกระบอกนึง โอ้โห เยอะอยู่นะเนี่ย <laughs>
ตัวในบ้านสองอ่ะ ไปดู
Put your hands in the air!
โอเคเจอ จี สิบเก้า กระบอกครับ
หืม
ในถ้ำได้สองกระบอกอะ ครบไหม ไม่ครบอีกเหรอ
อืม สรุปภารกิจแหละ
Copy that.